สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ใครๆได้ไปดูคลิปบ่าวอุดรบ้างคะ ใครๆเห็นความทุเรศของมันไหมคะ หนูจะบอกให้นะว่าอีเนี่ยมันโรคจิต มันไม่มีใครรับได้หรอก มันโรคจิตจริงๆอะ ยิ่ง เอฟ ซี มันยิ่งโรคจิต F เอฟ ซี ควายๆมันนะโหโรคจิตมากเลย ที่สามารถไปดูได้อะ ไม่เข้าใจเลยนะว่า มึงเอาเรื่องต่ำๆแบบนี้ กูถามหน่อยเหอะเฮ้อมึงไปอิจฉาหนูนาเหรอหนูนาเขาสวยกว่ามึงใช่ไหม เออมึงเล่นลุงพลไม่ได้มึงก็ไปเอา อ่ายูทูบเบอร์รอบข้างลุงพล ว้าสันดานมึงจริงๆเลยเนาะอีตอ สุดยอดจริงๆเลยความจังไรมึงเนี่ยโห เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นเรื่องเซ็กอาร์แล้วเหรอวะกูถามหน่อย เออแล้วก็ เอฟ ซี ควายๆของพวกมึงนะยังมีการมานั่งดู มึงอีกเนาะมานั่งดูความทุเรศความระยำของพวกมึงจริงเลย คือแบบว่าเหี้ยได้ใจอ่ะ สกปรกโสโครกไม่รู้จะพูดคำไหนกับพวกมึงนะว่าอีควาย มึงเอาเขามาเล่นแบบ กูยังงงอ่ะ มึงไปโกรธแค้นอะไรหนูนาเขาเหรอเขาสวยกว่าสิเพราะมึงหน้าตาทุเรศไงเออขนาดกูก็ไม่สวยนะแต่กูก็ยังดูดีกับมึงว่ะ อีห่า พวกมึงอ่ะมันสะทุนนะ สะทุนมากๆเลยอ่ะ อืม แย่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  ของต่ำๆของ ทุเรศทุเรศมึงก็เอามาเล่นเนาะ แล้วมึงก็ไปเอาภาพใครเข้ามาตัดต่อเอามาลงทำเป็นภาพเขาแล้วก็เอาของอันนั้นน่ะมาโชว์โอ้ยมึงนี่สันดานหมาจริงๆเลยอีนี่ กูก็ไม่รู้จะหมดกูก็ไม่รู้จะเอาคำพูดคำไหนอะไปยัดใส่สมองมึงนะ มึงเอาสมองมึงนะไปคิดในสิ่งดีๆมั้งอีต้า ความคิดมึงนี่มันเลวเลวชาติชั่วมากเลยนะ แล้วก็ เอฟ ซี ควายๆของมึงก็นั่งดูอยู่ได้ ฮะ มึงกลับไปไต่ตองดูว่ามึงมานั่งดูอีผู้หญิงเร็วๆคนนี้ได้ยังไง ฮะ กูก็ไม่เห็นมีใครจะแจ้งจับมึงเลยวะห่า โอ้คนที่เหี้ยอย่างมึงนี่แย่มากๆเลยนะเฮ้ยหน้าตาก็เหี้ยแล้วยังทำสันดานเหี้ยอีกนะพวกมึงอะ หลายตัวเลยนะเว้ย มึงสู้ลุงพลไม่ได้มึงก็กลับมาเล่นยูทูบเบอร์ของเขา อีห่า เนี่ยเขาเรียกอะไรรู้ไหม แล้วพวกเพื่อนๆมึงก็เหี้ยพอๆกันนะ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมฝนตกที่หมูไหลคนจังไรแม่งมาเจอกันไอสัตว์ กูบอกตรงเลยนะกูรับไม่ได้เลยว่ะ แม่งมึงอะชั้นต่ำต่ำแบบสะทุนน่ะ โอ้โหคนอะไรแม่งเหี้ยได้ใจจริงๆเลย มึงระวังเถอะมึงไปดูหนูนาเขายัง หนูนาเขาเตรียมเรื่องที่จะฟ้องมึงอ่ะมึงหนีให้รอดแล้วกันนะอีต้า อีสันดาน กูอยากจะบล็อกกะโหลกมึงสักทีหนึ่งอีเหี้ย พูดอยู่แต่เรื่องข้างล่างแหละ คราวหน้ามึงก็เอาของมึงมาโชว์เลยดีกว่าปะ ฮะเอามาโชว์สิ มึงไม่ต้องไปตัดภาพเอาภาพตัดต่อไหมนี่หรอก ฮะมึงปิดให้ทันนะเว้ยมึงเอารูปหนูนาขึ้นน่ะมึงเอาให้ทัน มึงเอาให้ทันไอ้พวกมึงอ่ะบอกว่าไม่ผิดไม่ผิด คนเขาก็รู้อยู่ว่ามึงเป็นคนทำยังไงเขาก็ต้องแจ้งความมึงอยู่แล้วอีควาย เออ พวกมึงนี่แบบโอ้โห มันมันจะหาคำเปรียบที่ไหนมามามาด่าแล้วก็มาเล่นมึงนะ ฮะ เมื่อก่อนมึงพูดเรื่องคดีไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยแล้วตอนนี้ทำไม เป็นไงล่ะ เอาเรื่องใต้สะดือมาเล่นควายมันคนละเรื่องกันเลย หนูรักน้องน้องอ่ะนู่นนี่นั่น ฮะถ้ามึงรักน้องจริงอ่ะน้องที่เสียชีวิตไปมึงก็ไปเดินเรื่องคดีก็ไม่มีใครเขาด่ามึงหรอกไอ้เปรต นี่มึงเอาเรื่องชั้นต่ำมาแล้วก็ไปใส่ความใส่ร้ายหนูนา มึงเนี่ยจังไรสุดๆเลยรู้ป่ะโคตรจังไรอ่ะ หน้าตามึงก็อัปลักษณ์แล้วมึงยังสันดานอัปลักษณ์อีกนะ หืม อีห่า ไม่รู้มึงอะเกิดมาจากรูไหนวะหรือก็บอกไม้ไผ่วะก็บอกไม้ไผ่ก็อย่าไปนี่เลยวะ เสนียดจะติดกระบอกไม้ไผ่วะตัวอย่างมึงอะ มันเป็นตัวเหี้ยไงมันเกิดมาไม่ได้หรอกจริงๆอะ โอ้โหพ่อแม่มึงรู้ไหมวะมึงว่ามึงเหี้ยได้ขนาดนี้นะเลวทรามได้ขนาดนี้นะ อีห่า แม่งเลวจริงๆ เลวได้ใจอ่ะ วันๆก็พูดแต่เรื่องใต้สะดือเรื่องชั้นต่ำเล่นอันนี้ไม่ได้ก็ไปเล่นป้าแตนอ่าไปเล่นป้าแตนหาว่าป้าแตนมีชู้มั่ง ไปเล่นหาว่ามีชู้กับบักชิดมั่งอ่าบักปากแบ มึงนี่สารเลวจริงๆเลยนะหาที่เปรียบไม่ได้จริงๆเลย อีห่านี่ สะถุนที่ผายเลยคนอย่างมึงสะถุนสะถุนสุดๆอ่ะ มันไม่มีใครเอามึงลงได้หรอกนอกจากแจ้งความกระชากมึงแม่งให้ลงมาให้ล่วงเลยกูอยู่ต่อหน้ามึงก็โบกกระโหลกแม่งให้สลบเลยอีห่า สันดาน กูเกิดมาเพิ่งเจอผู้หญิงแบบนี้นะเนี่ย เขาด่าเขาก็ไม่ขนาดนี้นะเว้ยเขาด่ากันเขาก็จบกันไปแต่มึงเล่นเอาของชั้นต่ำออกมามาโกนมงโกนขนโอ้ยความระยำของมึงความทุเรศของมึงนี่มันแบบสุดๆเลยนะอีอีอีตอ อีต้า ฮะ มึงยังจะมีสถุนอย่างนี้อีกไหมฮะมึงเอาออกมาเล่นนะมึงเอามาเล่นให้หมดมุกเลยนะอีห่าอีเลวอีเวน ชาติชั่วจริงๆเลยอีนี่ หาที่เปรียบไม่ได้ แม่งยิ่งพูดของก็ยิ่งขึ้นอีเหี้ย สมน้ำหน้ามึงอะที่บ่าวอุดรเขาด่ามึงอะ นี่ยังด่าน้อยไปนะถ้าเขาไม่รีบไปทำงานนะเขาเล่นมึงยับกว่านี้อีเปรต สารเลว แม่งไม่มีเรื่องจะพูดแหมเอาเรื่องใต้สะดือมาพูดใส่ร้ายหนูนามึงระวังตัวเถอะ อีห่า ตอนนี้เขาเขาเขาจะแจ้งความมึงนะอีควายมึงเตรียมตัวรับไว้เลย กูอยากจะสมน้ำหน้ามึงโถถูกตำรวจล็อกคอหน่อยเฮ้ยอีควายเอ้ย สันดานชาติหมา คนหาอะไรแม่งโคตรชั่วเลยชั้นต่ำมากอะ สมควรแล้วมึงทำงานแบบนั้นน่ะคนอื่นเขาทำงานแบบนี้นะเขาก็ไม่ชั่วขนาดมึงนะเว้ยแต่มึงแม่งโคตรชั่วเลยสารเลวสุดๆอะ